สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมกแล้วนะคะ วันนี้มีรถ PPV มาเสิร์ฟอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi New Pajero ค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 นะคะ เป็นตัว Elite Edition ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ปี 2019 นะคะ มาในรูปแบบของมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ มือที่ 1 เลยนะคะ ซื้อสดจากป้ายแดงกันมาเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าเดิมนะคะ ราคาค่ะเปิดตัวอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวบอดี้รถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นสีขาวค่ะ มาพร้อมกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำเซ็นเซอร์นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตัวโครเมียมอันนี้เดิมโรงงานนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะจะเป็นไฟหน้ามาแบบในเลนส์ของโปรเจคเตอร์พร้อมเลนส์ LED นะคะ เพื่อส่องความสว่างของตัวรถนะคะ และใต้ไฟลงมานะคะ จุดที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบฉีดทำความสะอาดไฟหน้านั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็นเลนส์ LED เช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็เดิมโรงงานค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้ออลลอยค่ะ อันนี้เป็นล้ออลลอยเดิมโรงงานนะคะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตรงหูกระจกทั้งสองข้างนะคะ เป็นโครเมียมตัดกับพลาสติกสีดำ มีไฟเลี้ยวตรงหูกระจก แล้วก็กล้อง 360 ให้นะคะ ตรงใต้หูกระจกทั้งสองข้างเลย มือจับเปิดนะคะ เป็นโครเมียมทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็น smart key แล้วนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ภายในรถนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะคะ ก็จะเป็นภายในเบาะหนังนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเดิมโรงงานนะคะเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับตรง ประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีระบบ กระจกออโต้ให้นะคะ ในส่วนของ ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็มีcentral lock ให้นะคะ ปุ่มมาในรูปแบบของปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ Parking Sensor นะคะ กันลื่นกันไถลกันสะบัดนะคะ แล้วก็เป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้าให้นะคะ พวงมาลัยค่ะได้เป็น multifunction นะคะ แล้วก็เรือนไมล์อยู่ที่ 62,940 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้นะคะ ซื้อเข้ารับมาจากลูกค้าโดยตรงเลยนะคะ หน้าจอค่ะเป็น touch screen จอเดิมโรงงานนะคะ แถมกล้องหน้ารถให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ตรง ใต้เกียร์ลงมานะคะ ก็จะมีปุ่มเกียร์ four ให้นะคะ แล้วก็กุญแจ smart key นะคะ ให้ครบ 2 ดอกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าสะอาดมากๆนะคะ ภายในกว้างขวางมากค่ะ เหมาะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกัน อันนี้เบาะเดิมโรงงานนะคะ ตรงกลางก็จะมี จอเพดานให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบแอร์ราวนะคะ เพิ่มความเย็นนะคะ ให้กับผู้โดยสารด้านข้างนั่นเองนะคะ ตรงกลางค่ะคอนโซลนะคะ ก็จะมีจุดปลั๊กชาร์จไฟบ้านให้ 1 จุดนะคะ แล้วก็ USB ให้อีก 1 จุดนะคะ ภายในนะคะสะอาดมากๆ ขนาดเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการปรับสภาพเลยนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ ก็ไฟท้ายเป็นเลน LED นะคะ มาในรูปแบบทรงไม้เท้าค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ คันนี้ค่ะฝาท้ายเปิดแมนนวลนะคะสำหรับฝาท้ายเปิดง่ายมากๆค่ะ ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะคะ ตัวน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เดี๋ยวเรามีการปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบนะคะ ภายในก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บตามใน คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะดึงนะคะขึ้นมานะคะ จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเป็นรถครอบครัวนะคะ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ในราคา 799,000 บาทนะคะ ได้เป็นตัวรุ่นพิเศษก็คือเป็นตัว Elite Edition นะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ติดต่อสายโดยตรงนะคะ กับเมย์ได้เลย 0803232539 นะคะ หรือรายละเอียดที่ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามได้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ คันนี้ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ให้น้องเมย์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถบ้านที่เข้ามาใหม่ ๆ นะคะ วันนี้ใครสนใจเป็นคันนี้ฝากไว้พิจารณาด้วยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ